เบล สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงนะ หลังจากลำบากกันมานาน กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 กุมภา ปี 2010 ที่เราเริ่มคบกันนะเนาะ ผ่านมาก็ 2-3 ปีแล้ว สุดท้ายก็ถึงวันนี้ที่รอกันมา ได้แต่งงานกันสักที ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะ ดีมั่งร้ายมั่ง เรื่องที่ทำให้จิตใจโดนทำร้ายกันก็เยอะ ก็ ขอโทษละกัน ถ้าเกิดที่ผ่านมา ทำอะไรให้เสียใจ หรือทำอะไรที่ไปกระทบ คนที่เบลรัก จะทำให้เบลเสียใจ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วล่ะ เรื่องเลวร้ายที่สุดได้ผ่านไปแล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปละ ก็ แป๊ะสัญญานะว่าขึ้นมาอยู่กรุงเทพจะดูแลเบลให้ดีที่สุด ก็ยังไงก็เริ่มต้นชีวิตด้วยกัน รักกันไปยาวๆเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่แป๊ะอยากทำมาก แต่ด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และทำให้ไม่มีโอกาสทำก็คือขอเบลแต่งงาน เรื่องนี้เบลรอหน่อยละกัน เดี๋ยวไว้โอกาสเหมาะๆแป๊ะจะมีเซอร์ไพรส์ให้ แป๊ะรักเบลนะ
I saw you there and looked you straight between the eyes and said, I'm leaving. And I don't care, and I don't know if they were lies, but I don't need 'em. 'Cause standing still isn't easy when the world's moving backwards. Oh, the world's moving backwards. Yes, you get your feel, but please believe me that the world's moving backwards. Oh, the world's moving backwards.
Yeah, whoa.
แป๊ะ จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่เรารอมาตลอด ตั้งแต่เจอกันปีแรก
So I say,
บางอย่างสำหรับเราเกิดขึ้นเร็วและไวมาก
stories, what if I need?
หลายๆครั้งที่มีปัญหากัน เบลอยากบอกว่าไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้ง
That you give me
ไม่มีครั้งไหนที่เบลคิดจะจากแป๊ะไป ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
grace if you can hear standing
เหมือนกับที่เราเจอกันที่เมลเบิร์น
isn't easy when the world's moving
แป๊ะไม่ต้องน้อยใจในสิ่งที่ผ่านมา สำหรับเบล
Yes, get your fear.
แป๊ะดีที่สุดแล้ว
Please believe me,
แป๊ะเป็นคนดี มันครอบคลุมได้ทุกอย่างแล้ว จริงไหม
So
หลังจากวันนี้ ทุกที่จะมีเราตลอดไป
grace if you can hear me.
รักแป๊ะ เบล
That you'll give me grace if you can hear me. And I pray that you'll give us grace if you can hear me. You'll give us grace, you'll give us grace, oh, you'll give us grace. Standing still isn't easy when the world's moving backwards. Oh, the world's moving backwards. Yeah, forget your fear. Please believe me that the world's moving backwards. Oh, the world's moving backwards. Oh, the world's moving backwards.